ก็ happy ค่ะเพื่อนๆมารอเซอร์ไพรส์ที่บ้าน ตั้งแต่ตอนคืนแต่หนูดันตกเครื่องค่ะ <laughs> ก็เลย delay มาอีก สิบสอง ชั่วโมงมาถึงเช้าอีกวันหนึ่งดอกมงดอกไม้เหี่ยวอะไรกันไปหมดแล้ว
อืมแต่วันเกิดปีนี้มันพิเศษไหมสำหรับเรา
ส่วนว่าพิเศษตรงที่ เหมือนได้เอาคืนเพื่อนกลับนิดๆโดยความไม่ตั้งใจของเราเอง เพราะว่าปกติเขาจะเซอร์ไพรส์เราได้ทุกปี แล้วก็ทุกอย่างจะเอื้ออำนวยกับการเซอร์ไพรส์ของพวกเขาแต่รอบเนี้ยเราดันตกเครื่องจริง ๆ ความไววอดนี้ก็เลยทำให้เพื่อนอะต้องแย่ไปด้วย
อืม
เซอร์ไพรส์กลับแบบที่เราก็เดือดร้อนด้วยแหละต้องซื้อตั๋วใหม่แต่ว่า ให้มันทำไม่สำเร็จสักปีเถอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมเออเพราะในวันเกิดทุกปีผ่านมาแก๊งเพื่อนเราจะมารวมตัวกันแบบเป็น อย่างพร้อมเพรียง
ใช่ค่ะทุกรอบเลยไม่รู้ทำไมคือขอร้องแล้วว่าหนูแบบบางทีก็เขินแหละยอมรับเวลามันแบบจัดใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเออไม่ทำแล้วไม่ทำแต่เขาก็ต้องหาเรื่องเซอร์ไพรส์หรือแกล้งอะไรเราสักอย่างหนึ่งจนได้อะ
อืมปีนี้มันโตเป็นผู้ใหญ่ยังไงบ้าง
ไม่มีนะคะตัวผู้ใหญ่
แป๊บนึงค่ะนางเอกซุปเปอร์สตาร์แล้ว
โอเค
เออเอาตอบ
ไม่โตเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ก็ยังไม่โตอยู่ดี ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังสนุกสนานลันลาแล้วก็มีก็รับผิดชอบงานก็ตอบเหมือนเดิมมาห้าปีแล้วป่ะ
ไม่จะถามว่าวันเกิดตัวเองอยากทำอะไรตัวเองหรืออวยพรตัวเองยังไงบ้าง
อ๋อผู้จัดการขอพรให้
อ่ะทำไมอ่ะ
ปีนี้นั่งขอพรพระให้บอกว่าขอให้เฟิร์นสุขภาพแข็งแรงและไม่เจ็บไม่ป่วยอีกเลยเพื่อที่เฟิร์นจะได้ทำงานหนักตลอดไป
แสดงว่าที่ผ่านมาก็คือ
มีบ้าง
มีบ้าง
หรือไม่ก็แปลว่าปีนี้จะรับงานหนักขึ้นหรือเปล่า
เออ อันนี้เขาอวยพรหรือเขาแจ้งให้ทราบ
น่าจะแจ้งทราบน่าจะลงคิวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้ววันเกิดแต่ละปีเฟิร์นที่ซื้อของขวัญให้ตัวเอง
ไม่เคยเลย ว่าเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรจริงๆค่ะก็เลยไม่ไม่ค่อยไม่เคยซื้ออะไรเลยค่ะ
เออ
แปลกไหมคะ
เพราะว่าบ้านก็เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
บ้านก็เสร็จแล้วเออรถก็มีเดินทาง สตางค์ก็กินข้าวกอง เสื้อผ้าก็มีหลายแบรนด์อุปถัมภ์
เอาเงินที่ได้ที่ทำได้ไปเก็บไว้ที่ไหนคะ
เก็บไว้หมดเลย
เราดู save ตั้งแต่ ตั้งแต่เข้าวงการจนวันนี้ก็ยัง save อยู่
คือก็ใช้ค่ะก็กินอะไรอย่างมีความสุขแต่ว่า อยู่กองมันจะไปกินอะไรได้อะเนาะแล้วหนูก็อยู่กองแบบ
เออก็จริง เออ
แทบจะทั้งวันทั้งคืน
ทำไมพี่ถามไปวันเกิดมันมีการแบบมื้อพิเศษไหมที่แบบว่าอันนี้ฉันอยากกินด้วยราคามัน
ก็กินได้ค่ะแต่ไม่ได้แบบต้องเป็นวันสำคัญบางวันคือถ้าเกิดอย่างผู้จัดการหนูจะเป็นคนอยากกินซะมากกว่าแบบอยู่ในป่านานๆก็จะบอกว่าพาเข้าห้างเดี๋ยวนี้
อ่า
ฉันจะกินสิ่งนี้อะไรเงี้ยก็อาละวาดมันจะเออเออดับดับดับรำคาญไปเข้าห้างอะไร
ก็มี moment แบบนั้นเหมือนกัน
มีค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆอยากกินหนูอะอยู่ตรงไหนกินอะไรหนูก็ enjoy หมดละค่ะ
อืม
สุดๆ แล้วเธอจะรำคาญฉัน เพราะว่าคนรอบตัวบอกว่าชวนไปไหนก็อะไรก็ไม่มีอยากกินไม่อยากไปไหนไม่อยากทำอะไรเลยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันขัดกับความเป็นเราไหมเฟิร์นเพราะหลายคนมองว่าเราดูแพงดูสวยมันต้องแบบว่าหรูหราหมาเห่าแต่สิ่งที่
แพง เออ
อันนี้ไม่ขัดกับความเป็นเราเลยนะเป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์คนดูดูผิดตอนนี้
แล้วทำไมหนูประหยัดขนาดนี้
หนูไม่ได้ประหยัดเลย หนู
แต่คือไม่มีโอกาสไม่ไม่
หนูแค่หนูเป็นคนอยู่ง่ายเฉยๆค่ะใช่
คือ คือเราไม่มีโอกาสได้ใช้เงินอย่างนั้นเหรอเฟิร์นเราถึงแบบว่าใช้ชีวิตแบบว่าเออเหมือนคนธรรมดามากอ่ะ
ก็ อืมหนูใช้ชีวิตธรรมดามากกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากได้อยากซื้อก็ซื้อได้นะคะ แต่แค่ไม่ค่อยได้อยากได้อะไรอะค่ะ กินง่าย กินอะไรก็อร่อยอะไรอย่างเงี้ย
ให้พี่ใช้คำว่ามัธยัสถ์หรือว่าใช้คำว่า
อ่า เรียกได้ว่าไม่ได้ใช้ตังค์เลยค่ะ
อ่า
คือจริงๆข้าวกับไข่ต้มหนูก็หรอ
เออ
มันง่ายไปไหมเฟิร์น ไข่ต้มอย่างเงี้ย
ง่ายเหรอ ก็ง่ายแหละเพราะว่าถ้าทอดมันจะลำบากกว่าเนาะ
ไม่ เออ
เออ
ต้มต้มอาจจะลำบากแกะเปลือกนิดหน่อย แต่ว่าถ้าทอด เออ
อ่ะคนชอบกินอะไร
อะไรนะคะ
เงินเงินที่เราได้มา
เงินเออใช้กับอะไรอ่ะหรือเก็บอย่างเดียว
อ๋อ พวกอุปกรณ์ฝึกความอดทนหมา
ฮะ
ส่วนใหญ่อ่ะนะ น่ารักนักข่าวเบ้ปากไม่เลิศเลยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงหยุดก่อน แป๊บนึง สะกิดกูเหมือนก็เป็นหมา
ได้
หมา
ได้หมาเห็นไหมมันรู้
ที่รู้ ที่ฝึก
เบอร์ฝึกหมาจริง ๆคือ
คือคือยังไงอะเฟิร์นมันเป็นอุปกรณ์
มันซน
อ่า
เนี่ยหนูสัมภาษณ์เรื่องหมาทุกอันคนรำคาญแล้วเนี่ย คือด้วยความที่มันซนเราก็ต้องมีพรมใหญ่
อ่า
ๆ ที่เอาของกินไปซ่อน
อ่า
และให้เขาไปรื้อในนั้น
อ่า
ส่วนใหญ่หนูหมดเงินไปกับอันเนี้ยค่ะช้อปปิ้งออนไลน์ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนผืนพรมให้หมารื้อเปลี่ยนแครอทให้หมาเอาหน้าดึงออกมาแล้วหน้าจุ่มลงไปอะไรอย่างงี้
ต้องเปลี่ยนพรมอีกแล้วให้มาอ๋อ อ่า
เงินหนูกระจายไปกับแค่นั้นค่ะส่วนใหญ่
เออเหรอ
แสดงว่าน้องหมานี่คืออยู่ดีกินดีใช้แบรนด์เนมของหมา
<laughs>
ก็อาจจะยังแต่อยู่ดีกินดีแน่นอนแต่ว่าแบรนด์เนมก็
เอา
ยังเพราะมันกัดทิ้งหมดทุกอย่าง
อย่างอุปกรณ์ที่เราซื้อมันแพงมากขนาดที่แบบไปเฟิร์นต้องทำงานน่ะ
สองร้อยสี่สิบเก้าต่อผืนอะไรเงี้ยก็ชื่นใจแล้ว
ไม่เพราะอุปกรณ์ของสิ่งที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมันมันค่อนข้างที่ราคาสูง
เออ
สองร้อยสี่สิบเก้านะคะพรมผืนหนึ่งใหญ่เบ้อเร่อเลย
เออสองร้อยสี่สิบ เออ
ประหยัดก็ไม่
ก็ไม่ <laughs> มันราคานี้จริงๆ search เลยถึงสี่ร้อยกว่าบาทเอง มันเป็นแค่พรมเหมือนพรมเช็ดเท้าบ้านๆสมัยก่อนนะคะ แล้วเขาเอาอาหารไปใส่เพื่อให้เขาฝึกดมทุกคนอึ้งเลย
เอางี้เอางี้ชุดนอนดาราสาว
ชุดนอนก็มีหมดเลยค่ะ บางทีก็ได้มา
อุปถัมภ์อยู่ชุดนอน
ก็มีอุปถัมภ์แล้วก็มีที่เพื่อนๆซื้อให้ก็มีพี่นนท์ก็เคยซื้อชุดนอนให้อะไรอย่างงี้
เออ
ก็ยังเป็นซื้อให้อยู่ดี
เออ
เพราะว่าทุกแบรนด์ที่หนูรับเขามีคุณภาพจริงๆ
แต่ว่าทุกแบรนด์ที่เราเป็นเขาก็ส่งมาให้เราใช้เหรอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ประหยัดตรงนั้นไป
ใช่แต่ว่าบางทีถ้าเราไปถึงช็อปเราก็อุดหนุนเขานะคะ แต่เขาก็จะแถมกลับมาให้อีกล็อตหนึ่งค่ะ
พี่ถามตรงๆเลยที่บ้านขาดอะไรบ้าง
ไม่
เผื่อพูดเผื่อไว้มันจะ
ไม่ขาดอะไรเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากมาอยู่ร่วมบ้านเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้อีกค่ะ
อยากรู้ว่าบ้านมา
ขายกัน
เออ
เหงา
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปนิดนึงไหมประสบการณ์การตกเครื่องมันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นที่มันมัน
เออ ได้ค่ะ หนูอายมากค่ะ มันเป็นความผิดพลาดของตัวเองจริงๆ เพราะว่าหนูนั่งอยู่หน้าในเล้าหน้า gate ที่จะขึ้นเลย แล้วดันดูเวลาไอ้ที่มันขึ้นป้ายค่ะ ว่าเก้าโมง แต่ใน boarding อ่ะเป็นแปดโมงสิบห้าในในในตั๋ว ก็เข้าใจมาตลอดว่าเก้าหนูก็นั่งเลยทาครีม กินกาแฟแล้วอาบน้ำล้างหน้ากินกาแฟเก้าโมงถือกระเป๋าไปถึงปุ๊บ gate close ทุกอย่างปิดหมดแล้ว ถึงได้มารู้ว่าอ้าวเก้าโมงนี่คือเครื่องออกไปแล้ว แต่เวลาเรียกอ่ะคือแปดโมงสิบห้า
Boarding pass boarding pass
แล้วสนามบินจะโก้อะไรขนาดนั้น ไม่ประกาศเรียกหน่อยวะ ก็คืออยู่แค่ตรงเนี้ยเองอ่ะเดินไปตรงเนี้ยไม่เรียก
เออ เออ
อ๋อ
ก็ปล่อยไอ้สองหน่อนี่ตกไปเลยนั่ง
เหรอ
ทาครีม
<laughs>
ตกเครื่องเลิก
แล้วเราเราใช้เวลานานไหมกว่าจะเออจัดการตรงนั้นได้
ไม่นาน อ๋อไม่ถึงตอนซื้อตั๋วใหม่เหรอคะนานเพราะว่าทำใจไม่ได้
เออ
ทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วก็คือ flight ต่อไปมันนานประมาณ สิบสอง สิบสาม ชั่วโมงเลยค่ะที่ต้องอยู่
อ๋อสิบสองสิบสอง สิบสองสิบสามชั่วโมงนั่นเราทำอะไรอ่ะ
โอ้โห นอนคว่ำนอนหงาย นอนตะแคงข้าง นอนตีลังกากลับมานอนคว่ำใหม่ก็ยังไม่ได้บินค่ะ
เออ เออ นี่เป็นประสบการณ์การตกเครื่องครั้งเพราะใช่ตัวเองครั้งแรก
ใช่ ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะแล้วก็มองหน้ากับผู้จัดการสองคนพอไม่มีใครให้ด่าแล้วบอกว่าแลกหมัดกันคนละทีไหมล่ะจากที่ไม่ช่วยกันดูอะต่อยกันเองคือเครียดแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้อะ
เออ เออ แล้ว ต่อไปนี้เราจะยังไงครับพอ
ต่อไปนี้จะไม่ตกเครื่องอีกแล้วค่ะแต่ตั้งใจดูทั้งจอจะดูทั้งตั๋วให้ดี ไปก่อนเวลาทุกที่ แต่ไม่เดินขึ้นนะดิ
เออ <laughs> ได้
ประทินผิวประทินอะไร
เออ
ใช่แล้วคือหน้า gate จริงๆแต่อยากให้รบกวนพี่ๆสายการบินทุกที่ฝากตามหน่อยนะคะอะไรอย่างงี้
คือเขาไม่ได้ตามเราเลยไม่ได้ประกาศไม่ได้อะไรเลย
เขาไม่มีประกาศด้วยค่ะ เขาสงบสุขมากๆแล้วที่สนามบินเอ่อดูไบค่ะ
ดูไบ
ตบ
แล้วแล้วเราเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมมันเป็นการเปลี่ยน
ทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมดเลยเท่ากับซื้อตั๋วใหม่เลย
จ่ายใหม่หมด ใช่ค่ะ
ก็เริ่มพอกหน้าใหม่ไงก็นอนในเล้าสิบสองชั่วโมง
นอนพอกนอนซึมหมอนก็แล้วลุกขึ้นมาทาใหม่ก็แล้วไม่สนใจ
เอามาเรื่องเซอร์ไพรส์วันเกิดของพี่กัฟถือเค้กมาหลายคนแซวว่า
อ๋อ
น่าจะได้ร่วมงานกันเป็นสักเรื่องหนึ่งเพราะว่าดู moment มันได้
ตอนนี้ก็มีร่วมงานกันอยู่ค่ะ ล่าสุดก็เป็นแบบแฟชั่นเซ็ตอยากให้รอติดตาม ยินดีค่ะ ได้ไหมคะ โอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าคิวได้ตรงกับน้องก็เล่นได้เลย
เพราะว่าทรงทรงผมเราเหมือนนี่เลยนักแสดงนางเอกจีนเลยนะ
ทรงผม
ตอนที่เขาไปเซอร์ไพรส์เค้กแล้ววิ่งมานะ
เราไม่รู้ไงเรากำลังกินบะ
ไม่เอาหนีไปไหนอะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่ เราก็ไม่ได้คิดว่าแบบเขาจะมาเซอร์ไพรส์อะไรผมมันก็แป้ๆหน่อยอะไรอย่างงี้
อ๋อตอนที่ออกจากกล้องไปคือขยับผมเพื่อที่จะเข้าเฟรม
ขยับผมแป้กว่าเดิมหรือว่าอากาศร้อนนิดนึง
เอาเป็นว่าอ่ะเราติดตามผล
ถามนี้เลย
เราติดตามผล
งานกันนะ
เป็นงาน
งานค่ะ น่าจะประมาณเดือนสิบน่าจะเดือนสิบแล้วนี่เดือนสิบปะ
นี่ตุลาแล้วนี่เดือนสิบ
ใช
เดื
่
แล้ว
อนสิบเอ็ดแล้วกันค่ะ น่าจะได้ชม
อ้าว
ผู้จัดการแบบยังไม่รู้
เออ
เรื่องจริง
หันมามองใจ
มองพี่หนุ่มเลย
ขอความช่วยเหลือเลยอ่ะ เป็นแบบ
เออ
ลามกบวกอนาจารกึ่งถาวรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากลามกกับประมาณไหน
บอกว่าพูดตรงนี้ไม่ได้จริงๆ
บอกว่าอ่านไม่พูดไม่ได้เห็นไหมเออ
พูดไม่ได้ไม่ได้
แสดง
ตอบ
จริง
ว่าแสดงว่าอนาจาร
ไม่จริงจริงเลย
ๆเดี๋ยวปิดตรงนี้แล้วเดินไปกระซิบเลย
ก็คือมีเป็น แสดงว่าอนาจารคือมีเป็นรูปเลย
เออ
ทุกแบบ
รู้แบบ
ตอนเราเปิดไปครั้งแรกเรารู้สึกยังไงว้าวหรือว่าอู้
คือสมัยก่อนครั้งแรกๆเมื่อหลายปีนู้นที่เคยเห็นน่ะ คือเหมือนอินสตาแกรมเขายังไม่บล็อกภาพที่มี
เออ
ล่อแหลม
ลักษณะจำเพาะ
เออ
เอ่อแต่ตอนนี้เขาน่าจะจำเพาะบล็อกได้แล้ว คิดว่า
แสดงว่าเขาไม่ได้มา inbox มาจีบเฉยๆแล้วตอนนี้คือ inbox มาแบบว่า
เหมือนเขาเกลียดมากกว่า
ทำไม
ก็บอกว่ามันเล่าไม่ได้ไง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออ ก็ทำให้เราขยันในการที่จะเปิดดู inbox ไปเลยเหรอ
จริง ๆ ค่ะมันแปลกมากจริงๆค่ะ หนูไม่หลอกเลยเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูใหม่เลยตอนนี้
อะไรนี้ถ้าถ้ามีคนเขาอยากจีบเราจริงๆเราก็ไม่เปิดเลยดิ
ก็อาจจะเราอาจจะแบบเดินบันไดเลื่อนแล้วเจอกัน หรือว่าเจอกันตามงานหรืออะไรอย่างงี้
เรื่องซีรีส์เยอะเนอะ
ใช่ไหมประสาทเนาะ ไม่แต่ใน inbox ไม่ได้จริงๆ
เออ
กลัวไหม
พอพอมันเริ่มหลักมาแล้ว